สวัสดีค่ะ สุขสวัสดิ์โซล่าเซลล์ค่ะ วันนี้เรามีสินค้าดีๆมาแนะนำพี่น้องชาวเกษตรกรและผู้ที่สนใจถังพ่นยาแบตเตอรี่ลิเธียมนะคะ ตัวนี้เรามีสินค้าตัวใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะคะ คือถังพ่นยาแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด สิบแปด ลิตรนะคะ ตัวเขาจะขนาดเล็กกระทัดรัดกว่ารุ่นเก่าก็คือ ขนาดถังก็จะอยู่ที่ ความกว้างอยู่ที่ สี่ สามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ สูงก็อยู่ที่ ห้าสิบเซนติเมตร น้ำหนักของเขาอยู่ที่ สาม สามจุดห้า กิโลกรัมนะคะ น้ำหนักเบามาก รูปลักษณ์ภายนอกของเขาตัวถังก็จะทำจากพลาสติกอย่างดีนะคะ อย่างดี ด้านหลังก็จะเป็นแผ่นรองหลังนะคะ เพื่อระบายเหงื่อ ดูแล้วพลาสติกอย่างดีมากเลยนะคะ อย่างดีมากเลย ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมนะคะ จะ อยู่ติดกับปั๊มเลยนะคะ นี่ค่ะ จะอยู่ติดกับปั๊มเลย ตัวนี้จะทำให้น้ำหนักเบาขึ้น ซึ่งแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไง รุ่นเดิมก็คือ ตัวแบตเตอรี่เขาจะอยู่ทางใต้ และสวิตช์เปิดปิดควบคุมจะอยู่ทางด้านข้างนะคะ ทำให้ตัวถังเขาดูใหญ่เทอะทะนะคะ อันนี้จะดูสลิมมากขึ้นกว่าเดิม อุปกรณ์ของเขาที่ให้มานะคะ จะมีก้านพ่นนะคะ ก้านพ่นสามารถสไลด์ยืดออกมาได้ ยาวประมาณหนึ่งเมตรนะคะ ก้านพ่น ข้อต่อจะเป็นทองเหลืองอย่างดีนะคะ แล้วก็มี ที่เสียบก้านพ่นนะคะ แต่ตรงนี้ อันนี้จะเป็นโอลิงนะคะ สำรองไว้ แล้วก็จะมีหัวพ่นหนึ่งรู หัวพ่นเดี่ยวสี่รูนะคะ หัวพ่นเดี่ยวสองรู หัวพ่นเดี่ยวแปดรูนะคะ เอ้ยสามรูนะคะ แล้วก็หัวพ่นเดี่ยวแปดรู สายของเขานะคะ จะเป็นสายแรงดันอย่างดีนะคะ ที่ด้ามมือจับจะมีสวิตช์เปิดปิด แล้วก็ตัววอลลุ่มนะคะ ไว้ควบคุมตัวถังนะคะเราจะมีด้วยกันสามจุดด้วยกันก็คือตรงที่มือจับแล้วก็ตรงตัวถังนะคะ สายชาร์จจะเป็นแบบ สายแจ็คพิน สามอันด้วยกันแจ็คพินสามอัน เวลาชาร์จนะคะ ลูกค้าดูที่ตรงนี้นะคะ มันจะมีเขี้ยว ให้ตรงเขี้ยว เสียบไปให้แน่น เสียบปุ๊บไฟจะขึ้นเป็นสีเขียวนะคะ แล้วปลั๊กทางนี้ก็จะเสียบสายไฟถ้าสถานะยังไม่เต็มก็คือจะเป็นสีแดง ลูกค้าต้องดูให้ให้ดีนะคะ บางท่านเสียบปลั๊กตรงนี้ไม่แน่น แล้วมันขึ้นเป็นสีเขียว การชาร์จก็อาจจะดูว่าเต็มแล้ว แต่จริงๆมันไม่เต็มนะคะ อาจจะใช้งานได้แป๊บเดียว วิธีประกอบการใช้งานนะคะ อันนี้จะเป็นสายพ่นนะคะ อันนี้จะเป็น แจ็คแจ็คสามพินนะคะ มีร่องตรงนี้ลูกค้าก็เสียบเข้าไปนะคะ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะคะ แล้วก็หมุนให้แน่น ตัวนี้นะคะ จะมีสวิตช์การทำงานด้วยกันสามจุดคือหนึ่งตรงมอเตอร์นะคะ สองตรงมือจับ แล้วก็วอลลุ่มเปิดปิดนะคะ มือจับตัวเนี้ย ก็จะมาต่อกับการพ่นนะคะ มือจับตัวนี้นะคะ แตกต่างจากมือจับตัวเก่ายังไง มือจับจะเป็นแบบมือตัวเก่าจะเป็นแบบบีบนะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบสวิตช์เปิดปิดเอานะคะ ง่ายและสะดวกกว่าเดิม ไม่ปวดมือด้วยค่ะ ต่อมา ต่อมาจะเป็นสายสะพายนะคะ สายสะพายจะเป็นแบบอย่างดีเลย ไม่ขาดง่ายนะคะ เหนียวแล้วก็ทนมาก วิธีการประกอบนะคะ ลูกค้าใส่เข้าไปตรงนี้นะคะ ลูกค้าที่เป็นผู้หญิงนะคะ ก็สามารถประกอบใช้งานได้ไม่ยากค่ะ ใส่ไปตรงนี้ ย้อนกลับมาที่รูเดิมหนึ่งครั้งนะคะ ดึงให้แน่น แล้วก็ย้อนกลับไปอีกหนึ่งครั้ง ตัวนี้จะช่วยให้แน่นกว่าเดิมนะคะ ถังจะหนักขนาดไหนก็ไม่หลุดนะคะ ข้างหนึ่งก็เหมือนเดิมค่ะ มาใส่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มาใส่ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง ดึงให้แน่น ย้อนกลับไปที่เดิมหนึ่งรอบ จะช่วยให้ถังหนักแค่ไหนก็ไม่หลุดค่ะ เรามาดูวิธีการทำงานของถังพ่นยาแบตเตอ รี่ลิเธียม สิบแปด ลิตรของอัศวินโน่กันนะคะ เขาจะมีสวิตช์การทำงานด้วยกัน สาม จุดด้วยกัน ก็คือจุดที่หนึ่งอยู่ที่ตรงปั๊มนะคะ จุดที่สองอยู่ที่มือจับ แล้วก็จุดที่สามจะเป็น volume เปิดปิดนะคะ จุดที่หนึ่งถ้าเปิดนะคะ เปิดลูกค้าจะไม่สามารถปรับความแรงความเบาของน้ำได้นะคะ จะไม่ปรับไม่สามารถปรับความแรงของความเบาของน้ำได้ ความแรงของเขาจะคงที่นะคะ เมื่อปิดจุดที่หนึ่ง ให้จุดที่สองทำงาน ก็จะเหมือนกับจุดที่หนึ่งนะคะ แต่จุดที่สองจะดีอย่างหนึ่งก็คือเมื่อสมัยก่อนมันจะเป็นมือบีบ ลูกค้าอาจจะปวดมือ แต่เดี๋ยวนี้ใช้นิ้วโป้งนิ้วเดียวเปิดปิดได้เลย ส่วนจุดที่สามจะเป็นวอลลุ่มสามารถเร่งลด เร่งความแรง นะคะ ลดได้ นะคะ ลดได้เร่งได้นะคะ ได้เร่งได้ ก้านของเขานะคะ สามารถสไลด์ได้ ก้านเขาสไลด์ได้ยาวประมาณยาวหนึ่งเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่หนึ่งเมตร อยู่ที่หนึ่งเมตรนะคะ ต่อไปเราจะลอง เปลี่ยนหัวดูนะคะ